เอาเป็นแบบนี้ดีกว่าเป็นแบบง่วงง่วง
ง่วงโอ้ยนี่ถนัดเลย
ปี
กี่ก่อนกี่ก่อน อย่ามาโชว์โก้บ้าดิบี อันนี้ง่วงจริงนะพี่
feel
feel เอาแบบอ่อนๆอย่ามาโชว์โก้ผ้าดิบี
อ่อนอ่อน
ชอบไหมชอบไหม ชอบเหมือนกันนะ
ไม่ใช่กดกดอยู่ memory full ไม่ได้เด้อ
เออมา
อ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
กดอัดหรือยัง เอานะ เจ็บได้ไหม ชอบเธอได้หรือเปล่ายังไม่มีใครใช่เปล่าจะทำให้แทบจะหยุดหายใจ Baby จีบได้ไหม เริ่มได้หรือเปล่า อนุญาตใช่หรือเปล่า อยากจีบเธอเดี๋ยวนี้เดียวใครอยากไป เสร็จนิดนึงไปเสร็จ อะไรประมาณนี้ อยากดูอีกไหม อ่ะเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง โอเคไหม โอเคนะ อะไร
อ่ะ act ที่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อ่ะ act ที่สองพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม อีก act หนึ่ง act ที่สาม
อะไรนะ ไม่เคยขอแอคสี่ได้หนึ่งสองสาม แกล้งแกล้งแกล้งหนึ่งสองสาม อะไรนะ โชว์กล้ามไม่ให้ดูแล้ว
อยากได้รูปนัดถือเค้กปะ อ่ะลองดูแกล้งๆ
เค้กหนักด้วย เอาแขนเสื้อขึ้นด้วยโชว์
และนี่คือน้องนัทและเค้กของเขา ตกไฟตกไฟเดินถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย เออ ไม่เธอเหมือนพี่คนนั้นที่เลี้ยงน้องหมูเด้งอ่ะ เนาะถือผลไม้มาให้น้องกินอะไรเงี้ย อ๋อเดินได้เลยเหรออ๋อเดินเดิน เออ อ่า จริงเธอก็บ้าที่ทำตามด้วยเออรถ วันนี้ไม่ต้องไปยิมแล้วนะ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ
ให้ผมยืนตรงไหนดีฮะ
ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
โอเคตรงนี้ก็ได้ครับผม ยังไม่ได้ถ่ายตรงนี้เหรอฮะ
ดาวตกแล้ว
อ๋อเดี๋ยวกลับมานะครับผมโอเค ใจเย็นนะครับทุกคน นี่วิดีโอหรือว่ารูปครับพี่รูปนะครับหูหมามา ขอเลขสองตัว ขอเลขสองตัว30เลขสามตัวด้วย205ครับผมเพิ่งใช่ฮะนี่ หูแมวหูหมาหูแมวแฮะหูหมาแฮะแฮะแฮะ ไม่มีแก หวีหน่อยหวี หวีทำไรอ่ะ อะไรนะครับ ยังไม่ได้ไปฝั่งนี้เลย ยิ้มหวานแล้วหวานเจี๊ยบเลย หัวใจใหญ่ๆ อะไรนะ นัตโตจัง นัตโตจัง ไฮ นายไดสกี แปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อ like you ไดสกี อ๋อผมพูดถูกไหม โอเค ท่าปฏิอะฮะ ท่าปฏิสายลับ เขินอะไปดีกว่า ตรงนี้น่ากลัว บ๊ายบาย ขอหมี ขอหมีโทษโทษ หูผมดับแล้ว โอเคหมี หูหมา ยืนนานๆหน่อยนั่งได้ไหมเมื่อยแล้ว รอเล่น อะไรนะ ได้ครับเอ้ยไม่เอารอเล่นเก็บไว้ลูก อ่ะ Today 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 it today today okay อ่ะฮะ ผมงงอ่ะแป๊บนึง อ่ะ ยิ้มแบบ ผมลงอะไรใน TikTok อะ อ๋อคิมซอนโฮเหรอทุกคน ถ่ายไว้ดีเนี่ยผมจะทำแบบคิมซอนโฮไม่รู้หล่อเท่าหรือเปล่าเดี๋ยวลองนะหนึ่งสองสาม อะไรอะจะล้มอะ <laughs> หูหมาอีกรอบอุ้ยวันนี้ทำไปกี่รอบแล้วนะ ทำหูหมาแล้วทำหน้าหมาให้ดูหน่อย ทำหน้าหมามันทำยังไงนะ ผมเหมือนหมาตรงไหนเอาจริงว่า คนอะไรหน้าเหมือนหมา ทำหูหมาแล้วจิ้มแก้ม หูหมาแล้วจิ้มแก้มหนึ่งสองสาม เฮ้ย ชอบเพลงนี้มากเลย
เต้นเลยเต้นเลย
ทำหน้ารอเลยอะ แปะ